สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องบัวบุญฟาร์มอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการ ผสม Colocasia Hybrid นะครับ มีวิธีการทำที่ถูกต้องยังไงนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ สำหรับการผสมข้ามสายพันธุ์นะ แนะนำว่าข้ามสายพันธุ์นะครับ มาดูกระเปาะนะครับกระเปาะเกสรนะครับฝักข้างล่างนะครับฝักข้างล่างที่เป็นสีดำนะครับจะเป็นกระเปาะตัวเมียนะครับฝักตัวเมียส่วนข้างบนที่เป็นแหลมๆ คือเกสรตัวผู้นะครับวิธีการนะครับจะทำยังไงนะครับไม่ให้เขาผสมตัวเองเพราะถ้าผสมตัวเองมันก็จะได้ไม้เมล็ดตัวเดิมนะครับ ก็คือการนะครับ ตัดนะครับ ตัดเกสรตัวผู้ออกไปนะครับก่อนที่เขาจะ มีระยะเวลาในการโรยนะครับคือเกสรตัวผู้เนี่ยจะโรยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดก่อนนะครับ เมื่อตัดออกไปแล้ว สำหรับวิธีการที่จะทำให้เกสรตัวผู้โรยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับคือตัดออกไปเลยนะครับ ส่วนกระเปาะตัวเมียอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดรอเกสรตัวผู้เขาโรยตัวก่อนนะครับอันนี้คือผมทำการตัดเกสรตัวผู้เนี่ยออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผสมไว้นะครับ ตัวนี้เป็นฟาโลแมสนะครับตัดเกสรตัวผู้ออกไปเหมือนกันนะครับ ก็มีผสมไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นฟาโลผสมกับแบ็คโคลอนนะครับซึ่งออกมาพร้อมกันอดอกชุดแรกนะครับชุดแรกที่ออกมาคือผมผสมไม่ทันนะครับ ก็ผสมตัวเองไปนะครับตัดไม่ทัน อันนี้เป็นไว้ลาวานะครับได้ตัดเกสรตัวผู้ออกไปแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้ผสมไว้บ้างแล้วนะครับส่วนที่ยังไม่ได้ผสมก็รอเกสรตัวผู้เขาโรย กลีบโรยเกสรของตัวผู้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาไปไปดูวิธีการทำยังไงให้เกสรตัวผู้โรยอีกทีนะครับอันนี้เป็นแบ็คโคลอนนะ แบ็คโคลอนนะครับอันนี้ได้ผสม กับเกสรของฟาโรแมสนะครับนี่คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับเมื่อเราตัดเกสรตัวผู้ออกไปออกมาแล้วนะครับให้เรา แกะจานดอกออกนะครับแกะจานดอกออกแล้วก็นำแนะนำว่าใช้ถุงมือหรือใช้ปลายคีบนะครับ คีบเกสร ตัวผู้ออกมาแล้วครับแล้วก็ใส่ไว้ในภาชนะปิดนะครับ ปิดนี่คือไม่ไม่ใช่ว่าปิดมิดชิดเลยนะครับวิธีการคือปิด แล้วรอเกสรตัวผู้ของเขาโรยตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็เอา เกสรของตัวผู้มาผสมกับเกสรตัวเมียนะ โอเคครับผม อันนี้ได้ผสมไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับเป็น โมอิส ไวลาวาผสมกับแบ็กเมจิกวา